มื้อนี้สิเฮ็ดไอ้เคี่ยนหน่อไม้ตากต่อเนาะ หลังจากที่อั่นเฮ็ดไอ้ต้มไว้ก็หลายมื้อเนาะ เนื่องจากว่าเดินทาง อั่นเจ้านายเถ้าแก่เพิ่นให้ไปรับรถให้เพิ่น มื้อนี้ค่ะสิเคี่ยนตากแล้วพี่น้อง วิดีโอก็ตัดต่อบ่เป็นเด้อ เคี่ยนตาก อันนี้เคี่ยนตาก อันนี้ต้มแล้ว จืดแล้วบัดทีนี้ก็เคี่ยนตากไว้ เฮาอั่นคนคนยากเนาะ คนทุกข์คนยากเฮาก็สิกินจั่งซี้กัน เคี่ยน เคี่ยนให้มันเป็นเส้น เคี่ยนให้มันเป็นเส้นแล้วเราก็เอาไปตาก อันนี้มันจืดแล้วกินได้เลยเด้อพี่น้อง เวลาเอาไปเฮ็ดกินก็บ่ยากดอก เอาอั่นไปแช่น้ำนะ นี่ เคี่ยนแล้วมันสิออกมาจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวเราก็คลี่ออกบัดทีนี้ อันนี้ก็จั่งซี้ เวลาตากก็คลี่ออกเด้อพี่น้องเด้อ คลี่ออก ให้มันเป็นบางๆ มันสิได้แห้งง่าย มื้อเดียวก็ได้กินแล้ว อันนี้เก็บไว้ได้โดน แต่อันนี้ข้อยสิเฮ็ดไปเฮ็ด เฮ็ดไปให้น้องสาวหล้าข้อย น้องสาวหล้าข้อยบ่ได้กิน น้องสาวหล้าข้อยก็อยู่โรงงาน ซุมตุข้อยอั่นยากตั่ว บ่อั่นบ่ได้ บ่ได้อยู่ได้กินอั่นแซ่บแซ่บคือไทบ้านเพิ่นดอก อั่นญ้อนว่าหาเงินหาคำนี่ล่ะพี่น้อง เงินคำหายาก ผู้หนึ่งก็อยู่โรงงาน ผู้หนึ่งก็มาเป็นไอ้ อั่น อั่นแม่บ้านอยู่อั่นสมุทรสาครนี่ก็อีฉันนี่แหละค่ะ มาเป็นแม่บ้านอยู่สมุทรสาคร เถ้าแก่อั่นบ้านนี้เพิ่นบ่กินกะปิบ่กินปลาร้าเนาะ บ่กินน้ำปลาจั่งซี้แหม อั่นผู้อยู่นำก็ยากเนาะ ทุกข์เนาะ ทุกข์ใจ เจ้าของกินเพิ่นก็เหม็น เพิ่นก็เหม็นนำเรา แต่อั่นไคอยู่ดอกค่ะ เพิ่นเมตตาสงสารอยู่ เพิ่นอั่นก็ตำหนิแหน่จักหน่อยหั้นล่ะ แต่ว่าอั่นก็บ่ปานใดดอก พอได้อยู่ดอกค่ะ พอให้เพิ่นตำหนิอยู่ เพราะว่าเรากินกะปิเนาะ กินกะปิกินปลาร้า เพิ่นก็บ่มัก เพิ่นบ่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเหม็น อย่าสิกินเถาะ กับข้าวอย่างอื่นมีก็หลายอย่างอยู่ กินแท้ บ่แหล้ว อั่นมักแนวใดก็กินนำ อันนี้ อันนี้ตำแซ่บเด้อพี่น้อง เนี่ยเคี่ยนจั่งซี้เนาะ เอาไปตำเอาไปซุบแซ่บ ข้อยก็จักสิเฮ็ดวิดีโอตัดต่อให้พวกเจ้าจั่งใด ข้อยก็ตัดต่อบ่เป็น ข้อยก็สิได้ยาวคือจบเท่าใดก็เท่านั้น มันสิประมาณสามนาทีได้มั้งหรือจั่งใดก็ข้อยก็บ่รู้ ข้อยก็อยากให้มันยาวกว่านั้นแต่มันก็บ่ยาวให้ดอก เขี่ยนตากหน่อไม้กองอาญะอยู่ข้อยก็สิเฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้ มื้ออื่นข้อยก็สิไปรับรถให้เพิ่น เพิ่นสิให้ข้อยไปรับรถอยู่สมุยให้เพิ่นอีก ข้อยก็สิพยายามเฮ็ดเร่งมือข้อยให้มันแล้ว ตากนี่แม่นตากบ่ได้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ตากนี่แม่นตากไว้ซื่อๆ ตากไว้ไอ้ในบ้านไว้ซื่อๆนี่ล่ะค่ะ บ่เป็นหยังดอก สวย อย่างสวยเลยค่ะ คนอีสานพลัดถิ่นเนาะ เฮ็ดจั่งใดมาอยู่นำเพิ่น เพิ่นให้อยู่ให้กินก็ดีแล้ว <laughs> เพิ่นให้มาอยู่จั่งซี้ก็ดีแล้ว ดีบ่เฒ่าพร้อม <laughs> เขี่ยนหน่อไม้ตากเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิ อั่นตากก็สิถ่ายวิดีโอให้เบิ่งต่างหาก อันนี้ตอนเขี่ยนอย่างเดียวเนาะ ได้ปากได้เว้าได้คุยนำจั่งซี้ล่ะ อั่น เพิ่นก็บ่เว้านำดอกเถ้าแก่เพิ่นบ่สนใจเราดอกอะ หม้องเนี้ยเพิ่นบ่สนใจดอก เฮ็ดงานบ้านให้เพิ่นแล้วก็แล้ว แข็งก็ตัดออกเด้อพี่น้อง หม้องหัวมันก็เอามีดสับสับสับ สับแล้วเวลาตากเราก็ไปคลี่ออก มันจักว่าจักเป็นสิบพู้นแหล้วเดะนี่ ข้อยว่าบ่แม่นน้อยเดะนี่ของข้อยนี่ <laughs> มันหลายขนาด <laughs> อยากให้มันแล้วมันบ่แล้วเดะนี่พี่น้อง <laughs> ลองเบิ่ง